สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องเราไปดูวันที่ 12 ก่อนนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 12 นะคะพี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้า 9 และ 8 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้ามาแบบจึ้งๆเนาะพี่น้องเนาะแบบไม่คิดไม่ฝันนะคะ บนมา 098 นะคะ ล่าง 15 นะคะ พี่น้องมาเต็มๆนะคะ 9889 รอบบ่ายให้ 6 และ 5 นะคะ บนมา 564 ล่าง 89 พี่น้องเด่นมา 6 นะคะคู่ 64 จงไว้เพิ่นออกพี่น้องคะ เห็นไหมคะพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันจะติดมาเกือบทุกรอบนะคะพี่น้อง ถ้าใครจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ ใจให้ทุกวันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นต่อนะคะวันที่ 15 วันที่ 15 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 2 และ 1 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 2 0 2 9 28 27 22 21 ค่ะ 1 นะคะ 11 10 19 18 17 15 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 นะคะ วันนี้ 1 เบิ้ลนะคะ พี่น้อง จะเข้าเลขเบิ้ลไว้นอนะคะ 1 นะคะ 12 11 15 17 16 18 0 ค่ะพี่น้องคะ01 02 05 07 08 09 ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ คู่ตัวเด่น 2110 วันนี้เลข เด่นเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่นอกเหนือจาก เลขคู่ตัวเด่นนะคะ ให้รอตอนท้ายคลิปนะคะพี่น้องคะจะจับให้รอบละ4คู่นะคะ2นะคะ คู่ตัวเด่นค่ะ20 21 1ก็11 10นะคะพี่น้องคะ20 21 1ก็11 10นะคะ1ด้านล่าง12 11 0ก็01 02เนาะค่ะเนาะ มาดูเลขเด่นนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นแยกเสเด่นประจำวันนะคะพี่น้อง2 2 2 7 2 2 2 7นะคะ1นะคะ1 2 1 7นะคะ1 2 1 7ค่ะ รอบบ่ายนะคะ1 2 1 7เข้าคู่ตัวเด่นรอบละคู่นะคะ0ก็02 07นะคะพี่น้อง02 07ค่ะประมาณนี้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเช่นเคยค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ